ก็พวกพี่เธอเขาไม่อยากมากันเองอะมันเกี่ยวอะไรกับเรา
ก็เลิกทำหน้าเหมือนคนกำลังจะตายได้ปะแล้วใครมันอยากจะมาด้วยอะเธอ
อะไรของเธอเนี่ยอย่างงี่เง่าได้ปะ
ใครกันแน่ที่งี่เง่าจะเป็นแบบนี้อีกนานปะไม่พอใจอะไรก็พูดออกมาเหอะ
งั้นเธอเลิกยุ่งกับเรื่องงานเราสักที เราพูดไปตั้งกี่ครั้งแล้ว ว่าเดี๋ยวเราหาวิธีคุยของเราเอง
เราก็ว่าจะเลิกยุ่งอยู่แล้วแหละ เราก็เหนื่อยเหมือนกัน ที่ต้องยื้อทุกอย่างไว้คนเดียวอะ
ก็ดี
เราหวังดีกับเธอนะ เราแค่อยากให้เธอมีทุกอย่างพร้อม ก่อนที่เราจะคลอดลูกอะ
เธอจะท้องได้ไงวะ
ได้ดิ ทำไมอะ
เราเป็นหมัน
ฮะ
เราเป็นหมัน เรามีลูกไม่ได้ ถ้าเธอท้องจริงๆอ่ะ เธอท้องกับใครวะ
Should we, should we trust our hearts, or do we just let this all fall apart?